ก็สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำเป็นแอปเคลมฟรีเหรียญdashนะคะ เป็นแอปใหม่เลย เพิ่งเปิดตัวได้ไม่กี่วันนี้เองเนาะ ก็คือแอปตรงนี้นะคะเหรียญdashตรงนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นไปดูวิธีการสมัครก่อนนะ ก่อนอื่นก็มันจะมีอะไรให้เรากดแล้วมันก็จะมาเจอหน้าล็อกอินแบบนี้ ก็ให้เรากดที่ Create an Account มันก็จะมาเจอหน้า Sign Up แบบนี้นะ ซองแรกก็ใส่เมล ซองที่ 2 ก็ตั้งชื่อ ซองที่ 3 ก็ให้ไปเอาที่อยู่กระเป๋า dash มาใส่ ซองสุดท้ายก็ตั้งรหัสผ่านแล้วก็กด Sign up ไป แล้วหลังจากนั้นมันก็จะส่งเมลมาให้เรา เราก็กด confirm mail นะ ถ้าเกิดเราไม่ confirm mail จะไม่สามารถล็อกอินได้นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหน้าตาของแอปเขา ตรงนี้ Spin Win มันจะเคลมให้เราทุกชั่วโมงนะ นี่นะคะ ได้แล้วก็กดที่ save นี่ ส่วนโบนัสเคลมก็ดูวิดีโอนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะคะชื่อที่เราตั้งเนี่ยมันเป็นโค้ดนะ เราเอาตรงเนี้ยไปแนะนำเพื่อนนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่สมัครแล้วยังไม่มีโค้ดก็สามารถใส่โค้ดของแอดได้นะคะ ก็ให้เอามาใส่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ นี่นะคะ ก็จะเป็นให้ใส่ซองตรงนี้นะคะ ใส่เราก็จะได้รับ 500 ซาโตชินะ คือแอดสมัครแอดไม่ได้มีเพื่อนแนะนำเนาะแอดก็เลยไม่มีโค้ด ถ้าเกิดใครมีโค้ดก็เอามาให้แอดหน่อยนะคะ เดี๋ยวแอดใส่ให้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิด ใครอยากจะดูขั้นต่ำการถอนนะ ก็กดตรงที่รูปฟันเฟือง ซองที่ 2 นะ ซองตรงนี้เป็นการดูขั้นต่ำและเราสามารถเปลี่ยนขั้นต่ำได้นะ นี่นะคะ ขั้นต่ำก็เลือกเป็นขั้นต่ำสุด คือแอปนี้มันก็เหมือนแอปLitecoin Bitcoin Cash นะที่มันจะถอนให้เราอัตโนมัติทุกๆวันอาทิตย์นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเหมือน leaderboard นะ และส่วนไอ้ตรงกลางก็เป็นกด check in ทุกวันนะ เราสามารถกดรับเหรียญได้ทุกวันนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแอปนี้ไงก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แอดด้วยนะคะ บ๊ายบาย